เอ้กันดั้ม ซนหรือเปล่าซนหรือเปล่า กันดั้ม กันดั้ม ดั้ม ตัวนี้เป็นอะไรวะ
ตัวนี้มอเตอร์มีปัญหาพี่ลูกค้าเอาเครื่องมาเคลม
มอเตอร์มีปัญหา
ใช่เครื่องมาเคลม
อันนี้เคลมอยู่ในประกันเราใช่ป่ะ
ใช่พี่
พี่เอกซ่อมแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
อ่า test บิน นี่ ปั๊บ เรียบร้อย นะฮะ ซ่อมด่วนซ่อมไว test บินเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะ ไป จบจบนะฮะ กล้องทำงานปกตินะ เครื่องใหม่ๆเลยนะฮะ ไป เดี๋ยวบ๊ายบายมีอะไรค่อยมาว่ากันแล้วกัน วันนี้เอ้ย วันนี้ไม่มีอะไรให้รีวิวเลย ค่อยว่ากันปะ
A few moments later.
พี่ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป
ไอคลิป
มีกล่องอะไรที่มันยังไม่แกะบ้าง
โอ้โหมีกล้องด้วยเฮ้ย ไอคลิปอะไร
มีกล่องที่แบบยังไม่แกะไหม
โอ้โห ติดไมค์มาด้วย ไม่มีนะ ไม่มีอะไรเลย มีสไปเดอร์แมนประกอบเสร็จแล้ว อ๋อ มีไอรอนแมนนี่ไง เออ แกะนี่ดีกว่า นี่ นี่ปะ นี่ ยังไม่ได้แกะเลย อ่ะ เรามาดูดีกว่า นะ วันนี้ยังไม่ได้ มีอะไรเลย อ่ะ เรามาดูกันดีกว่า ตัวนี้เป็น Avenger Infinity War เคยให้ดูร้านนั้นแล้ววันนั้นเนี่ย เคยไปแต่คือยังไม่ได้แกะดู Iron Man Mark ห้าสิบ ใช่ไหม นะ หนึ่งต่อเก้า สเกลนะครับ พลาสติกโมเดลนะ อ่า เป็น Eastern Model นะ ตัวนี้เป็น Mark ห้าสิบ กล่องเบลเลอร์เลยนะ นี่ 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 มี เปิดไฟด้วยแม่เหล็กนะ มีไฟที่มือนะ แล้วก็ที่มีไฟที่ปืนนะ มี nano hammer นะ มี nano blade นะ nano flying backpack นะ nano feet armor นะ แล้วก็ nano shield นะ nano Dagger นะนี่ประมาณนี้เล่นกับ Iron Spider ตัวนั้นได้นะครับผมแล้วก็มีนี่อีก เนี่ย ที่อยู่ใน อ่า Infinity War แกะครับผมนี่ เรามาดูข้างในกันดีกว่าคือจริงๆแล้ว ตัวเนี้ยก็ยังไม่รู้เลยว่าจะมีโอกาสได้รีวิวเมื่อไหร่ก็ให้แกะให้ทุกคนได้ดูก่อนตัวนี้ราคาประมาณ สามสี่ พันอะไรประมาณนี้นะ นี่เท่ๆ กล่องโคตรใหญ่อะคือมันเหมือนแบบมันให้ อ่าอุปกรณ์มาเยอะนะครับผมนี่ครับ หืม มาเป็นแบบนี้เลยเนี่ย นี่ นี่ครับหนึ่งกล่องกล่อง A อันนี้กล่องหนึ่งเป็นกล่อง B นะครับผมซึ่งสองกล่องเนี้ยมันมีอะไรอ่ะเรามาดู นี่ครับ กล่องนี้ เปิดมาปุ๊บ หัวแผง ให้ ให้เป็นแบบสีแบบสีโครมมาเลยเห็นปะเนี่ยและสีทองก็เป็นทองแบบนี้เลยนะฮะนี่หนึ่งถุงสองถุง สามถุง ถุงที่สี่มี action มาให้ นี่ครับ นี่ก็เป็นพวกปืนพวกมือประกอบหมดทุกอย่างเลยนะเนี่ยเห็นไหม นะฮะแล้วก็นี่ นะฮะอ่ะทีละอย่าง อันนี้มี decal มาให้ นี่แล้วก็นี่มีสติกเกอร์มาให้ อันนี้เป็นมือเห็นไหมเป็นมือ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์อันนี้เป็นที่เปิดปิดไฟ นะครับแล้วก็มีมือ นะมาให้เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น ไอ้พวก base พวกอุปกรณ์อาวุธของมันที่เป็น part ใส นี่ไฟ ไฟมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่ นะฮะ คู่มือ ได้นี่มีนี้มาให้อีกที่จับหุ่นของมัน แล้วก็มีแบตเตอรี่นะถ่านมาให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ Mark ห้าสิบนะฮะ ให้อุปกรณ์มาถือว่าครบเลยนะฮะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยให้ดู นี่ มาเป็นคู่มือสีๆแบบนี้เลยนะครับ นะแล้วก็คู่มือประกอบนะ ทุกส่วนนะครับทุกส่วนนะฮะตัวนี้ก็เล่นประมาณนี้ประกอบเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นี่ไฟเฟยมีทุกจุดทุกอุปกรณ์นะฮะแล้วก็เล่นกับ Iron Spider นี่แบบนี้นี่อุปกรณ์ที่มันให้มาเนี่ยนี่เห็นไหม เนี่ยไอ้ตรง backpack หลังอะไรก็มีมาให้ เยอะอะเยอะเยอะเลยนะครับแล้วก็ อีกอันนึง กล่อง B กล่อง B มีอะไร กล่อง B ก็มีนี่ครับ นี่ไอ้พวกนี้เป็น นี่สีทองไอ้ที่ว่าเป็น hammer ไอ้ ที่มือนะครับผม นี่ครับแล้วก็ backpack ข้างหลังนี่เห็นป่ะ เนี่ยโคตรใหญ่เลยนะฮะ แล้วก็ชุดเป็นพลาสติกโมเดลประกอบทั้งหมดนะครับผม นี่ครับ โอ้โห เฮ้ยราคานี้แม่ง ดีอ่ะดีงามนะฮะนี่ เนี่ยแล้วก็เป็นมือมือที่ประกอบแล้วก็มี นะครับแล้วก็เนี่ยดูดูอุปกรณ์ของมันนะไอตัวที่มันเป็นเอ่อมือกับเท้าที่มันเป็นอันใหญ่ๆอ่ะนะฮะก็เป็นแบบนี้คือทำสีมาหมดเลยนะครับแล้วก็มี part ที่เป็นสีธรรมดาเนี้ยคืออาจจะอยู่ด้านในนะครับแล้วก็นี่ part ที่เป็นข้อต่อเหล็กแล้วก็มีไฟอีกสองอันก็เป็นแปดนะครับผมแล้วก็มีข้อต่อที่เป็นโลหะนะครับผมแบบนี้เพื่อความแข็งแรง เรามานับแผงกันเล่นๆดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดโอ้โห สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นี่ขนาดแค่นี้นี่แค่ส่วนหนึ่งนะสิบแปดแล้ว สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะฮะอันนี้คือใน กล่องหนึ่งนะครับผมนะ อีกกล่องหนึ่งก็ มีไฟมาให้ต่างหากก็อย่างที่บอกไปมืออย่างเงี้ย ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด คร่าวๆนะ สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า โอ้รวมห้าสิบแผ่นเลยทุกคนนะฮะก็จริงๆแล้วเฮียแกะให้ดูก่อนละกันประมาณนี้สำหรับคนที่สนใจสำหรับตัว Iron Man Mark ห้าสิบ นะเนี่ย มันแบบ คืออลังการอ่ะให้มาแบบเนี้ยแล้วอุปกรณ์เนี่ยคือแบบ ทำออกมาดีนะฮะดีคอนะฮะ แล้วก็ส่วนที่เป็นข้อเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะประมาณนี้เอามาให้ทุกคนได้ดูก่อนนะฮะสำหรับคนที่แบบ ไม่ได้ชอบตัวใหญ่ก็จริงแต่คือว่ากล่องมันมาเป็นแบบอย่างกับกล่องพวกบันได Perfect Grade เงี้ยแต่ตัวมันอะหนึ่งต่อเก้าสเกลแต่อีกหนึ่งข้อต่อเป็นข้อต่อเหล็กสองมี แอล อี ดี มาแปดจุดนะครับผมที่เห็นนะที่เห็นนะแต่จริงๆแล้วอ่ะมัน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 ไอ้นี่ได้หมดนะฮะมีตาที่หน้าอกที่อุปกรณ์ที่มือแล้วก็ที่พวก backpack พวกอะไรเงี้ยคือทำมาค่อนข้างเยอะนะก็เอามาให้ทุกคนได้ดูกันสำหรับ Mark ห้าสิบ ตัวนี้เออราคาประมาณสาม สามพันถึง สี่พัน กว่าๆนั้นแล้วแต่ร้านนะฮะก็สำหรับคนที่ชอบ พวก Marvel พวก Avenger พวก Iron Man เงี้ยสำหรับค่าย Eastern Model คือแบบเอออันเนี้ยดีนะฮะ อันนี้เฮียได้มาจากร้าน GUNPLA Supreme นะฮะ ก็ ใครอยากได้ก็ไปลองดูกันนะครับผม ก็เอามาให้ทุกคนได้ดูกันประมาณนี้เนี่ย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่ามันหล่อแค่ไหนนะฮะและสีที่มันให้มาคือว่าเป็นสีแบบสีเหมือนไอรอนแมนเลยนะฮะสำหรับคนที่ไม่ได้อยากไปพวกฮอตทอยในราคาที่แบบโหดร้ายนะก็เนี่ยอย่างเงี้ยหนึ่งต่อเก้าสเกลเล็กกว่าฮอตทอยนิดนึง แต่คือว่า หนึ่ง ได้ประกอบด้วย สอง ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ คือได้แบบงานดีนะฮะ ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ โอเค ไปแล้วจ้ะ แกะให้ดูก่อนคร่าวๆประมาณนี้ ใครชอบก็ไปตามกันเลยครับผม บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้มีอะไร วันนี้วันอาทิตย์สบายๆก็มาแกะอันนี้ให้ทุกคนได้ดูก่อนนะจ๊ะผม ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ